สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง s เฟ Love Tarot นะคะ หัวข้อคลิปวันนี้มีข้อความมีหัวข้อพิเศษ การที่ใครสักคนหนึ่งอยากจะบอกกับคุณว่า คุณคือช่วงเวลาสำคัญในชีวิตของเขา การได้อยู่กับคุณคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่ในสถานะใดในตอนนี้ แต่พลังงานของเขาอยากจะสื่อกับคุณว่า คุณกับเขาคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ได้มาเจอกันนะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะว่าตอนนี้เจ้าของคลิปเป็นยังไงกันบ้างคะ ก่อนที่ไปดูความในใจของเขาว่าเขาทำไมถึงอยากบอกกับคุณว่าระหว่างที่เขามีคุณเนี่ยมันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วมันคือช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ คุณได้ King of Wands คุณได้1เหรียญ คุณได้ Four of Wands ตอนนี้คุณอาจจะกำลังคบกับเขาอยู่ก็ได้นะ1ดาบ คุณมีความชัดเจนกับเขาก็ได้พลังงานนี้นะ คุณโอเคมากๆเลย การงานก็โอเคนะ หมดห่วง สถานการณ์รอบข้างของคุณนะดูแบบ เหมือนคุณเอาอยู่อะเหมือนคุณเอาอยู่ ไม่ว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงนะ เหมือนมัน flow แล้วมันชัดเจน ทุกอย่างไม่ว่าจะในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม ดูเหมือนเป็นโอกาสดีๆ เหมือนมีความสว่างเกิดขึ้นในชีวิต เหมือนมีความสดใส เหมือนตอนนี้พลังงานของคุณนะเหมือนมี passion หรือเหมือนแล้วก็มี action ในการใช้ชีวิตมากๆเลยอะคุณกำลังหรือคุณกำลังคบกับใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วเป็นคนที่โอเคมากๆในชีวิตเลย มีความมั่นคง มีความชัดเจน แล้วก็มีความสุข คุณก็อาจจะมีความสุขอยู่ด้วย พลังงานนี้ถึงได้เกิดขึ้น มันเป็นความสุขระหว่างคุณสองคนก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ มาดูว่าทำไมเขาถึงอยากบอกกับคุณว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ มาให้ไพ่ของแม่หมอช่วยถอดรหัสความในใจของเขานะคะ The Fool สี่ไม้เท้า 8เหรียญ อัศวินถือไม้ 10ดาบ เดี๋ยวแม่หมอขอขยาย10ดาบนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่า10ดาบ10เหรียญ ราชินีถือถ้วย 7เหรียญ ในกรณีวันนี้นะ มันมี10ดาบขึ้นมาด้วยเนี่ย แม่หมอมองว่าคุณกับเขาคบกันอยู่เอาเป็นกรณี แรกก่อนนะ คนที่คบกันอยู่ก่อนนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าช่วงเวลาสำคัญที่ตอนที่เขาได้อยู่กับคุณ ตอนที่เขาได้คบกับคุณเนี่ย เขามีความสุขมากๆเลยคุณเชื่อไหม เขารู้สึกมีอิสระ เขารู้สึกจิตใจเบิกบาน เขารู้สึกว่ากลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เขารู้สึกมีความสุขแล้วมีความท้าทายแบบ อยากที่จะออกผจญภัย เขาไม่กลัวเลยว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง เขาไม่สนใจว่าเขากับคุณน่ะจะคบกันได้ยาวขนาดไหน จะมีจุดจบแบบไหนอะไรยังไง ตอนนี้เขาไม่ได้สนใจ เขาสนใจแค่ว่าเขามีคุณ เขาสนใจแค่ช่วงเวลาสำคัญนี้เท่านั้น เพราะเขาอิ่มเอม เพราะเขามีความสุขมากๆ เขาอยากจะเก็บเกี่ยวเอาความรู้สึกตรงนี้ไว้นานๆ ถ้าเขาจะกอด ถ้าเขาจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ได้ เขาอยากจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ตลอดชีวิตของเขาเลย เขาอยากที่จะมีความรู้สึกนี้ในทุกๆวัน ความรู้สึกดีที่ตอนที่อยู่กับคุณน่ะ มันเหมือนมี passion อยู่ตลอดเวลา คุณสองคนร่วมกันสร้าง คุณสองคนร่วมกันก่อ คุณสองคนร่วมกันปะติดปะต่อ สานฝัน ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ทำให้แต่ละฝ่ายแต่ละคน มีกำลังใจในการเดินหน้าต่อ มีกำลังใจในการสานฝันสิ่งที่ตัวเองต้องการ รวมกระทั่งสานฝัน ให้มันเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคน นั่นคือเคสแรก ความรู้สึกแรกของคนที่กำลังคบกันอยู่นะคะ แต่มันมีพลังงานอีกพลังงานหนึ่ง ที่เข้ามาก็คือ คุณกับเขาอาจจะเลิกกันไป หรืออาจจะโกรธอาจจะงอนกัน อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะ10ดาบแม่หมอขยายได้เป็น10เหรียญ คือการที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วอาจจะ ทะเลาะกัน ในตอนนี้งอนกันหรือว่าเลิกลากันไปแล้ว แต่เขาจะบอกว่าเขาไม่เคยเสียใจเลย เมื่อมีคุณ เขาเก็บความรู้สึกดีๆในตอนที่มีคุณไว้เสมอๆ คุณคอยสร้าง คุณคอยเสริม คุณคอยให้กำลังใจเขา ให้เขาได้เดินหน้าต่อเสมอ แต่ในเมื่อเวลานี้ คุณงอน คุณโกรธ เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม แต่เขาก็ยังมีความหวังว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น เขามีความหวังว่าคุณจะให้อภัยเขา เพราะราชินีถือถ้วยมาประกบกับ10เหรียญ เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขา เขาหวังว่าคุณจะเห็นคุณค่าของความเป็นครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ในสิ่งที่ออกมา5ใบแรกนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะบอก ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ The Hierophant Three of Pentacles Nine of Wands Nine of Pentacles Ace of Swords เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็ตาม เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ ก้าวไม้เท้านะคะ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น เขาจะทำมันให้ดีที่สุด เอานี้พูดรวมเป็น2เคส2กรณีสำหรับคนที่คบกันอยู่หรือคนที่เลิกลากันไปแล้วนะ ถ้าสิ่งที่เขาคิด สิ่งที่เขาจะทำได้ในตอนนี้ เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาอยากที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น มันก้าวหน้าขึ้น The Hierophant เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาอยากลงหลักปักฐาน เขาอยากเอาชีวิตของเขาอะมาผูกไว้กับคุณ มันไม่ใช่ที่เอาภาระนะ มันหมายถึงว่าเขาอยากที่จะสร้างชีวิตด้วยกันกับคุณหลังจากนี้ต่อไป เพราะเขาเห็นแล้วว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาแน่นอน เขาอยากจะทำให้คุณมีความสุข การกระทำของคุณ คุณจะพยายามหรือไม่พยายาม แต่นั่นคือกำลังใจให้กับเขา แต่นั่นคือความสุขที่เขามี ถึงคุณจะไม่ได้มีความพยายามอะไรเลย แต่เขาก็มีความสุขเมื่อได้เห็นหน้าคุณ เขาก็มีความสุขเมื่อได้เจอคุณ ได้ฟังเสียงคุณ ได้พูดคุยกับคุณ ได้ปรึกษาหารือกัน อาจจะมีโปรเจกต์ในการสร้างบ้าน ในการซื้อบ้าน ในใจของเขาอยากที่จะซื้อบ้านหรือสร้างบ้าน เพื่อที่จะมาอยู่ร่วมกัน สร้างครอบครัวด้วยกัน ไม่ว่ามันจะเหนื่อย ไม่ว่ามันจะหนักสักแค่ไหน เขาก็ไม่เคยย่อท้อ เขาไม่คิดว่าชีวิตของเขาจะมาทำให้คุณเป็นภาระ เขาพร้อมที่จะสู้ แล้วเขาก็ไม่คิดว่าชีวิตของคุณจะมาเป็นภาระให้กับเขา เขาไม่คิด เพราะคุณคือส่วนหนึ่ง เพราะคุณคือสิ่งที่ดีๆ คุณเป็นเหมือนหยินหยางระหว่างกันและกัน อีกคนนึงสู้ อีกคนให้กำลังใจ ยามใดที่อีกคนนึงร้อน อีกคนเป็นน้ำเย็น คุณให้โดยที่ไม่ได้ร้องขอ เขารู้สึกดีมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ในช่วงเวลานี้ ไม่ว่าสำหรับคนที่จบไปแล้ว เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่แบบสุดแรงกล้า เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะพัฒนาตัวเอง เขาไม่สามารถมีใครได้แล้วนอกจากคุณ ส่วนคนที่กำลังคบกันอยู่ เขาจะพัฒนาต่อไป เขาจะขอคุณแต่งงาน เขาจะซื้อบ้าน เขาจะทำทุกวิถีทางให้มีความมั่นคงที่สุด เขาจะสร้างครอบครัว เขาจะทำให้คุณมีความสุขที่สุด เขาไม่เคยเหนื่อย เขาไม่เคยท้อ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าคุณก็เช่นกัน แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือเราจะไปด้วยกัน มาให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ วันสองวันนี้แม่หมอเห็นพลังงานที่ดีนะ ที่เข้ามาในคลิปเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีเป็นพลังงานที่อบอุ่น เขารักคุณมากนะคะ เขารักคุณมากๆจริงๆคนคนนี้ ไม่มีอะไรที่จะมาบอกได้ดีเท่ากับเขารักคุณ มันไม่ใช่แค่ความรักแบบ ทั่วๆไปแต่มันเป็นความรัก ที่เกี่ยวเนื่องกันกับสายใย เกี่ยวเนื่องกันกับความรู้สึกดีๆที่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขร่วมด้วย The Lover คุณกับเขาเหมือนหยินหยาง คุณกับเขาเหมือนสิ่งที่จักรวาลประทานมาให้ เขารู้สึกว่าคุณเหมือนส่วนหนึ่งที่ฟ้าประทานมาให้ เขาร้องขอคนที่ใช่ คนที่ดี คนที่รักเขาจริงๆ แล้วเขาก็ได้สิ่งนั้น คือคุณที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา คือคุณที่เขาอยากจะส่งข้อความให้ เขาจะทำทุกเวลาให้มันเป็นเวลาที่ดีที่สุด เขาจะพยายาม ปรับทุกสถานการณ์ให้เป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด ไม่ว่าสถานการณ์นั้นมันจะเป็นสถานการณ์อะไรก็ตาม เขาจะเปลี่ยนแปลงทุกสถานการณ์ให้เป็นสถานการณ์ที่ดี เป็นช่วงเวลาที่ดี ในการที่เขาได้อยู่กับคุณ ในการที่คบกับคุณ ไม่ว่าเขาจะเสียใจขนาดไหน ในตอนนี้นะ มันมีอาการการเสียใจ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่แม่หมอบอกไปเคสแรกว่า ได้จบ ได้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความเสียใจที่เขาจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีก เขารู้แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้ทำให้คุณเสียใจฝ่ายเดียว แต่มันเป็นการกระทำที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายเสียใจ ทั้งสองคนเลย เขาจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตัวเอง ให้เป็นโชคชะตาที่ดี ให้ประคับประคองความรักระหว่างคุณเนี่ย กับเขาเนี่ยให้ดีที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้ เขาจะไม่ยอมสูญเสียวันเวลา และเขาจะไม่ยอมสูญเสียสิ่งดีๆที่ เขาได้เจอคุณ เขาจะไม่ปล่อยให้มันผ่านเลยไป โชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วให้เขาได้มาเจอคุณ เขาจะไม่ทำให้คุณหลุดมือไป ไม่ว่าตอนนี้สถานะพวกคุณจะเป็นแบบไหน เขาจะ ทำให้ดีที่สุด เขาจะกลับมา เขาจะกลับมา ทำทุกเวลาทุกช่วงเวลาในการใช้ชีวิตกับคุณให้ดีที่สุด ถึงแม้บางครั้งเขาจะทุกข์ใจ ถึงแม้บางครั้งเขาจะเสียใจ ถึงแม้บางครั้งเขาจะเหนื่อยกับภารกิจภายนอก กับสถานการณ์ภายนอก แต่เขาก็จะปรับ ให้ดีที่สุด เขาจะไม่ใส่อารมณ์กับคุณ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เขาคิดแล้วว่ามันเป็นการสูญเสีย สิ่งที่มีค่าที่สุดไป เขาอยากชวนคุณไปทานข้าว เขาอยากกลับมาเฉลิมฉลอง กลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น คุณไม่ใช่แค่คนรักที่ดีของเขา คุณเป็นเพื่อนที่ดีของเขาด้วย เขาตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าเขาไม่หยุดที่จะรักคุณ เขาไม่หยุดที่จะพยายามเพื่อคุณ เขาไม่หยุด และเขาไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาทุกช่วงเวลา นี่คือข้อความจากคลิปนี้ เป็นพลังงานที่ดีแล้วก็อบอุ่น แม่หมออ่านไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นใจด้วยนะ แม่หมอก็หวังว่าคุณจะอบอุ่นใจ แล้วก็นึกถึงหน้าคนคนนั้น แล้วก็ซาบซึ้งความรู้สึกที่เขาอยากบอกกับคุณจริงๆนะคะ ถ้าชอบ แม่หมอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ